สวัสดีค่ะวันนี้พี่กับน้องดาววันนี้เราจะมา train หลังกันและเราออกกำลังกายในช่วงที่ไวรัสระบาดเราทำยังไงคะนี่เลยค่ะ <laughs> save ตัวเองนะคะเพราะว่าถึงในยิมจะสะอาดหรือมีเชื้อโรคหรือเปล่าเรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะต้อง save ตัวเองโดยการใส่ถุงมือเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปทำความสะอาดอุปกรณ์ได้ทุกชนิดเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำความสะอาดได้ทั่วหรือเปล่าแต่ก็คือเราก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่ายิมทุกที่ทำความสะอาดอยู่แล้วแต่คือเราก็ต้อง save ตัวเองด้วยอาจจะมีแบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นเล็ดลอดเราก็ใส่ถุงมือนะคะแล้วก็นี่ค่ะพี่ก้อยจะมีเจลแอลกอฮอล์ในการทำความสะอาดมือนะคะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ตลอดค่ะและในระหว่าง weight เราก็จะใส่ถุงมือนะคะแล้วนี่ค่ะพี่ก้อยก็จะมีแอลกอฮอล์นะคะ <laughs> ก่อนก่อนที่จะเราจะ ยก weight หรืออะไรคะเราก็ทำความสะอาดก่อนอันนี้เราจะออกกำลังกาย ระหว่างที่เราออกกำลังกายนะคะเราก็ อย่าเอามือนะคะไปสัมผัสหน้าหรืออะไรนะคะถ้าทางที่ดีเนี่ยจริงๆควรจะผูกผมนะคะวันนี้พี่ลืมเอายางมาในช่วงที่เราออกเนี่ย ถ้าเรามีเหงื่อพยายามใช้ผ้าคาดผมค่ะผ้าคาดผมไม่ให้เหงื่อมันลงมาที่หน้านะแต่วันนี้พี่ก้อยลืม <laughs> ด้วยความรีบนะ ก็คือแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปล้างมือล้างแอลกอฮอล์ก่อนเราค่อยไปล้างมือนะคะอันนี้คือการ save ตัวเองใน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  คนที่จะต้องมีความจำเป็นยังต้องมาที่ยิมอยู่นะคะโอเคนี่ก็เป็นวิธี save ที่ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะโอเคเราไปเล่นท่าต่อไปกันเลยท่าต่อไปจะเป็นท่าและเป็นท่าบริหารหลังเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นด้วยเชือกนะคะเดี๋ยวดูกัน แล้วเดี๋ยวพอเราเสร็จนะคะเราก็อาบน้ำเลยนะ อาบน้ำให้ร่างกายสะอาดนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราไปนั่งแขนขาเนี่ยเราไปโดนจุดไหนบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนกลับบ้านถ้าใครที่มีความจำเป็นต้องมายิมอาบน้ำก่อนทุกครั้งนะคะก่อนกลับบ้านดีกว่า เนาะนี่นะคะเราก็ อันนี้แลคคูดาเราก็ทำความสะอาดแบบนี้เพราะเราไม่รู้ว่า เขาไปนอนหรือไปอะไรที่ไหนมาบ้างไปนอนแบบ หมายถึงว่าไปออกแล้วเหงื่อออกที่ไหนบ้างนะคะเพราะว่า สำคัญนะคะอย่าลืม เราจะติดโดยการที่สารคัดหลั่งต่างๆสารคัดหลั่งก็คืออย่างที่คุณหมอเคยบอกแล้วก็คือ น้ำมูกไอจามแล้วก็เหงื่อนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายนะคะอย่าลืมนะคะเหงื่อเป็นสารคัดหลั่งที่ติดกันได้นะคะเพราะฉะนั้นมายิมเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาเขาออกเนี่ยเขาเหงื่อเขาออกแล้วเหงื่อเนี่ยอาจจะหยดที่อุปกรณ์ต่างๆได้แล้วก็มันอยู่เนี่ยได้ที่จำไม่ได้ว่ากี่ชั่วโมงเก้าหกหกหกถึงแปดชั่วโมงนะคะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเหงื่อเขาตกแล้วแล้วคนนั้นมีเชื้อได้หกถึงแปดชั่วโมงเราก็ทำความสะอาดก่อนนะคะด้วยแอลกอฮอล์หรือเดตตอลอันนี้พี่ใช้เดตตอลนะคะเดตตอลก็ฆ่าเชื้อได้เหมือนกันนะคะอ่าอันนี้เป็นเดตตอลที่ใช้กับพวกพื้นผิวนะคะ มันจะมีเดตตอลที่ใช้กับร่างกายนะคะอันนี้ใช้กับพื้นผิว เราก็จะเช็ด แล้วก็ ยืนนะคะแยกปลายเท้าแบบนี้ โน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ดึงหนึ่ง สอง สามดูด้านข้างค่ะอ่ะนะ สี่ จับอย่างนี้นะคะจับหงายอ่าแล้วก็ลำตัวสี่สิบห้าองศาแบบนี้หลังตรง มองไปข้างหน้าดึง ศอกแขนไปข้างหลังบาเบลชิดลำตัวสองสามสี่